เอาละทุกคนวันนี้เราก็
This is not it.
อยู่ ในด่าน Free Fire นะครับ ก็อยู่ในเครื่องบินตอนนี้ อันนี้คือใครเอ่ยอย่าบอกนะว่าเจ้าคือหัวหน้า วันนี้เรา มากัน2คนนะครับ เพื่อที่จะมาพิชิตภารกิจชิ่งที่ 1
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กับผู้เล่นทั้งหมด 50 คนนะ
พ่อผมจะโดดแล้วครับ
ตอนนี้ นาวาไปแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนาวาตุยนะ
คือท่าเรือ
เอาละเอาละไม่ตามกัน
พ่อรู้ไหมครับข้อดี ก็คือแบบ เพราะว่าถ้ากระโดดก่อนก็จะได้ของก่อน
I may not be able to use my eyes, but that does not mean I am blind.
ไม่เกี่ยว เราแผนของเราคือรอให้เขาสู้กันให้ ตุยกันเยอะๆก่อน แล้วก็เราค่อย
พ่อ
ไปสังหารทีหลังนะ
โอ้โหพ่อคนละสายกับผมเลย
คนละสาย พอสายอาชีพไง
ผมสายบวกพ่อ
หรือ เฮ้ยลมโดดเร็วๆดิ โอ้โหรอบข้างเราเพียบเลยแดงๆ
ที่ผมไม่มีคนเลย
ลงมาปุ๊บเจออาวุธเลยครับ
ที่ผมไม่มีคนเลย
ปื๊ดปื๊ดปัดปื๊ดปัด
ที่ของผมไม่เจอคนเลยครับพ่อ
ดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยเปลี่ยนปืนก่อนเอาปืนอันนี้ ปื๊ด
เอากระสุน เอา skill มา
ดูซิว่าใครจะกล้ามาดูกับเราเฮ้ย เรียบร้อยเจอแล้วหนึ่งดอก
<laughs> ดูสิว่า
เฮ้ยยิงผู้หญิงเหรอ
จะกล้ามา
เฮ้ยยิงผู้หญิงน่าอายไหมเนี่ย
พ่อไม่ต้องหรอกมันคือผู้หญิง อัดไป
เรียบร้อยลายที่สอง เอาสองคนนี่ว่า
ยิงกัน
เฮ้ยใครยิงข้าวะ เฮ้ยใครยิงข้าวะ
เอ้ย
โอ้ยเอ้ย
เป็นไงล่ะพ่อ
เอ้ย Help me! Help me!
ช่วยไม่ได้อะพ่อ
Help me! Help me!
ไปแล้ว
ลืมดู
เวรกรรมตามสนอง
เฮ้ยห้าวเกิน
ไปชมก็ไปไม่ทันแล้วพ่อ
Help me! Help me!
แล้วผมก็ไม่มีตังค์ด้วย
เออตุยเลยตูโอ้โห ไม่เป็นไร
ห้าวเองเวรกรรม
เราดูนาวาต่อ เราเปิดตัวมาแรงเกิน
หามันนี่อยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
มันนี่อยู่ไหนนะเอามันนี่มาให้ฉันฉันจะทำให้อัญเชิญพ่อของฉันมา
นี่ทุกคนดูซิว่านาวาจะสามารถชุบ พ่อได้ไหม
ดูก่อนว่าตัง
นี่คือภารกิจที่เราทำแล้วล้มเหลวเพราะความห้าวของเรานี่เอง
มีคนไปชุบเพื่อน
ตอนนี้ตุยเป็นที่เรียบร้อย
หาตู้เนี่ย เจอละ
เตรียมตัวกำเนิดชีวิตใหม่
เงินยังไม่ถึง
อะไรเนี่ยนาวาโอ้ย นาวาทำอะไรลงไป
วิ่งลุยขึ้นหน่อย ก็มันไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
200 บาทได้ไง
200 บาทยังตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พออีก ไม่น่าตุยเลยตู
เป็นไงล่ะเวรกรรมเลย
เฮ้ยเวรกรรมอะไรเวรกรรมไม่มีในโลก ข้ารับไม่ได้
มาเก็บของมาเก็บมันนี่ โอ้ยเจอรถสปอร์ตด้วยแฮะ
ตังเอาตัง ไปชุบพ่อก่อนตอนนี้ผู้เล่นเหลือ38 คน
โอเค
400แล้วไปชุบ
พ่ออย่า อันนี้จำไว้นะว่าห้ามห้าวอีกนะพ่อมาเก็บของที่นี่ของที่นี่
เฮ้ย
แล
ไม่รู้อะก็ นักเลงอะนักเลงอะนักเลงเราอยากห้าวอะ อยากโชว์ของไง ลืมไปว่าเรา ไม่ได้เล่นมานานอ้าวกำเนิดใหม่เว้ยได้ชีวิตใหม่แล้ว
พ่อแต่มาตรงที่ผมนี่แหละ ปลอดภัย
จริงเปล่า
เออ
ตรงไหนว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ท่าเรือปลอดภัยมากไม่มีคนเลย
แล้วถ้าไปแล้วตุยล่ะใครจะรับผิดชอบอีกครั้งเนี่ย
พ่อก็ต้องรีบๆเก็บของถูกไหม
หน้าข้างล่างคนอยู่ข้างล่างเนี่ยเอ้ยวิ่งเว้ยวิ่งเว้ยเชียบหายแล้วแต่กี้เราเห็นแวบๆเดี๋ยวดิมันไปไหนแล้ว
ผมก็แค่เก็บกระสุนปืน
เขาทำก่อน
พ่อไม่วิ่งออกมาเก็บกระสุนปืนเลยเนี่ย
อ้าวเวรกรรมเวรกรรมไม่มีปืนสักกระบอกเว้ย โอ้ทางโน้นมีคนทางโน้นมีคน
พ่อก็มาตามเดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ทางโน้นมีคนทางโน้นมีคน นั่นไง มันยิงกันแล้วมันเอากันแล้ว
มาแล้ว
มันเอากันแล้
มาแล้วมาแล้ว
ว มันเอากันแล้ว
ผมมาแล้ว ใครเอากัน
มันยิงกันตะกี้ไง
โอเค
เอาแล้
เดี๋ยวจัดการมันให้
ว ในบ้านนี้มีอะไรให้กูไหมโอ้ไม้เบสบอลมาทำไม กูไม่เอา โอ้ย โอ้ยปืนอันนี้กูไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนี อย่าขี้กระตึก ทำไมมันอึดจัง
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน เรียบร้อยไปขโมยของมันเฮ้ยใครยิงกูอีกใครยิงกูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเฮ้ยหนีไปไหน กระสุนหมด ไปไหนวะ เฮ้ย
ถ้ามันมาที่ผมมันก็โดนผมยิงอยู่ดี
เอาไปไหนวะเฮ้ย เอาหาไม่เจอเว้ย
หายเจอ
เจอแล้ว เอาบ้าเอ้ยกดเพี้ยดกดเพี้ยด
น่า
นะวะอย่าแย่งพ่ออย่าแย่งพ่อเรียบร้อยนะวะขี้กระตึกเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรไปเก็บของคนนี้ก่อน
เจอมันนี่พ่อถ้าพ่อเจอตังค์พ่อเก็บด้วยนะ
ตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้ว ของมันเพียบของมันเพียบ
พ่อเจอตังค์พ่ออย่าลืมเก็บนะ
ดูที่ปืนมันมีแรงๆไหมโอ้ย เราชอบอันนี้เราชอบอันนี้ พูดแล้วว่า sensitive คืออะไร sensitive
พ่อพูดอะ ตัวละครพ่อพูดนะ
อ๋อเหรอไอ้วงเบียบ
พ่อมาดูวงนี้ พ่อต้องถือ กระบอกปืน เนี่ยพ่อต้องถืออันนี้
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ถึงวิ่งเร็ว
แต่พ่อจะเก็บปืน
รถจะระเบิดไหมเนี่ย
เข้าวงแล้วปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เหลือผู้เล่น21คนทุกคนเอาลุ้นเอาใจช่วยนะ
เร็ว
เฮ้ยตังตัง
ตกมาแอดดับ
ตัง ตังตัง เรียบร้อยได้แล้ว500นะวะพ่อได้ตัง500 บาท ตอนนี้เรายังไม่เจอผู้เล่นแม้แต่ตัวเดียว
ไม่เจอตรงไหนอะพ่อ
ตอนนี้คือผู้เล่นหนีไปไหนหมดแล้วไม่รู้ไงตอนนี้พ่อมาที่กังหันลมแล้ว
กังหันอะไรอะ
กังหันลง ที่เขาค้อ ขอปั๊มยาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตุย
ผมไม่เจออะไรนะ
กินเห็ดก่อนก็ได้
จุดชมวิว
กินของมีประโยชน์ก่อน
ไม่มีวิวให้ดูเลย
ปึ๊บนาวาไปไหนละนาวาอยู่ข้างหน้าพ่อละ
ขับรถเล่นอยู่
เราค่อยๆไป ไปยังมีสเต็ป
ขับรถอย่างมีมารยาทพ่อ
สู้อย่างมีสไตล์ ยิงเรียกคนหน่อยยิงเรียกคนหน่อย
ขับรถอย่างมีมารยาท
กินเห็ดอีกกินเห็ดอีก
ขับรถแบบมีมารยาทนะครับผมขับรถแบบ
กินเห็ดอีกกินเห็ดอีก ไปครับทุกคนไป เราจะพิชิตที่หนึ่งแล้วคราวนี้เฮ้ยเราเจอตัวเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรใช้หน่อย เขาเรียกว่าอะไรชุบชีวิตเหรอหรือเพิ่มเวลหรือเพิ่มเลือดหรือยังไง เรียกไม่ถูก ไปครับต้องใช้สลิงและใช้โอ้โหเดี๋ยวนี้สลิงสุดยอดทุกคนสลิงแบบเป็นไฟฟ้า
ใช่ พ่อตอนนี้ซาลิงอัปเดต
เป็นไฟฟ้าดึงเอ้ยเจอคนลง
เฮ้ยยิงดิ
ยิงโอ้อยู่บนสลิงยิงได้ด้วยโอ้สุดยอดอ่ะ โอ้ยสองคนนะวะทุกคนเลย โอ้ยโดนล้มตายอีกแล้ว
500
โอ้ยโดนล้ม
อย่างนี้ผมอยู่ใกล้ที่ขายของ
โดนลมโอ้โหสองคนเลยลงไม่ตรงกลางเลย
I may not be able to
โอ้ย โอ้โหดีนะเรามีนาวาขี้กะตืกทุบเรา
พ่อ
ไม่งั้นเราตุย
ไม่ควรด่าผมว่าขี้กระตือกเลยนะผมอุตส่าห์ทุบพ่อมาตั้งหลายครั้ง
ไม่รู้ละ แต่ข้างล่างใช่คนไหมเนี่ย
ครั้งต่อไปผมไม่ชุบแล้วนะ
นาวาไม่ชุบเดี๋ยวถ้านาวาตายพ่อไม่ชุบนาวานะ
ผมชุบพ่อมาทั้งสองรอบผมไม่สามารถชุบได้แล้ว
ใช่เหรอเขาจำกัดด้วยเหรอ
เออ ใช่
อะไรเนี่ยจำกัดทำไมเนี่ย เราต้องมาเริ่มต้นเก็บอาวุธใหม่เลย
พ่อห้ามตายเด้อมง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 
นาวาโดรนใครนาวา
ไม่โดนนะ
โดรน
ไม่รู้ แต่ที่รู้คือผม
อยู่ไหนวะ จะหนีกูไปไหน คิดจะมันลอบยิงข้าเหรอ ไปไหนวะ
ผมแค่คิวไปแค่นั้นเอง กำจัด ผู้เล่น มีอาวุธ สุวรรณภูมิ
ปืนนี้ยิงไม่แรงเลย
ที่เดียวพ่อควรยิงนี่นะ ดู
กระสุนหมดบันไดเร็วบันไดเร็ว
ไปคุ้มครองพ่อก่อนแล้ว
เอ้ายังเหลือปืนกระบอกหนึ่งนี่ว่า
ไปคุ้มครองพ่อ
ปัดโธ่ เกือบตุยแล้วตู
อันนี้ผมนะ
เกือบตุยแล้ว
มาคุ้มครองพ่อน่ะ
เก็บดวนเก็บดวน
เฮ้ยมีคน
เรียบร้อย
อุ้ย
อยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน
พ่อมาชุบหน่อย
อยู่ไหน อยู่ไหน นาวาอยู่ไหน
พ่อมันอยู่นั่น
เอ้ามันอยู่ไหนอีกอะ
โอ้ยโดนสองเลย
โอ้โหตายทุกคน โอ้โหเศร้าอ่ะ โอ้โหเหลือ4 คนเอง เห็นไหมเขาไปเป็นคู่เห็นไหมเขายิงได้
ก็พ่อไม่หนีผมอ่ะ
วิ่งหนีอะไรแล้วนาวาคุ้มกันหลังพ่อนาวาไม่ดูคนนะดูสิ
ก็ไม่แค่ผมจะช่วยพ่อมีคนจะยิงพ่อผมก็ต้องคุ้มกัน
เอาเหรอ โอ้ช่างมันไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้เราพลาดแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ โอเคครับเรามาแก้มือนะตะกี้เราพลาดไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นะโอ้เครื่องบินอย่างสวยเลย อันนี้เราต้องชิงที่หนึ่งให้ได้ตะกี้เราพลาดนิด เดียว
I may not be able to use my eyes,
เรา น่าจะอยู่ อันดับที่ 5 ตะกี้
but that does not mean I am blind.
เอา
หลวงหรือเปล่า
เฮ้ยนาวาเป็นหัวโจกแล้วนาวาพาพ่อโดดอีกแล้ว หัวตุยเนี่ยดูดิข้างๆเราเนี่ยแดงๆเต็มเลย
เราบวกสองคนแรกเลยพ่อแยกทางเลย
แยกทางก็ตุยดิอย่างงี้เอ้ย
พ่อแยกทางแล้วไปหาอาวุธก่อน
เฮ้ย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 ปึงเพียบปึงเพียบปึงเพียบเลย มาโทษลงมาไม่ใช่ปืนสักกระบอก โอ้โหได้ปืนคู่อีก
เฮ้ยได้เงิน
อันนี้ปืนอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแต่งหนึ่ง
ขอนี้ขอนี้ขอนี้
พอผมได้หนึ่งคิวแล้วเด้อ
โอเคโอเคได้1คิวครับผม เฮ้ยกระป๋องกระเป๋า เฮ้ยกระป๋องกระเป๋า เก็บยังเก็บยา เอานาวายิงยังดูเดือดครับตอนนี้เรายังไม่เจอผู้เล่นนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยตอนนี้โอ้โห
ไปหนึ่งหมัดหายตัว
ยิงเรียกคนซะหน่อยแม่งห้าวอีกแล้วเดี๋ยวก็ตุยอีกแล้วอะ ห้าวจังเลย อย่าให้รู้นะว่าตุยง่ายๆปล่อยให้เขายิงไปก่อน
ปล่อยให้ใครยิง
ตอนนี้เรายังไม่เจอผู้เล่นนะครับตอนนี้เรา
ปล่อยให้ใครยิงเหรอพ่อ
อยู่ที่ ปล่อยนาวายิงไปไง
อ้าว
เราก็อยู่ที่
มหาวิทยาลัย
กระโดดเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ก็นึกว่ามหาวิทยาลัย
เฮ้ย ไม่เคยเจออันนี้คืออะไรนะวะ สร้างอะไรอ่ะ
เอ้ยพ่อสามารถสร้างได้
สร้างอะไรอ่ะ
สร้าง
เอามันเสียตังค์นี่ปะโถ
ใช่แต่มันจะเป็นสิ่งช่วยเราอะ
เออไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเฮ้ยเจอ
ที่สามารถช่วยเราได้ แต่พ่อไม่ลองสู้พ่อยังไม่ลอง
คนเจอคน ป๊าบเราขึ้นข้างบนไม่สร้างเสียตังค์
สร้างเลยนะ อุ้ย
เห็นแวบเห็นแวบไปไหนแล้ววะ
ปืนโหนสลิงพ่อ
เฮ้ยข้างหลัง เฮ้ยเจอคนเจอคน เฮ้ยไหนวะ นาวา ข้างหน้านาวานะ
รู้
นาวาไปทางนั้น
เอ้ยแล้วมันหาย ตัวไปไหนแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างนอกอย่างดูเดือด
ไปไหนวะ ไอ้ ยิงตูดอย่างนี้ต้องยิงตูด
เรียบร้อยล้ม
เฮ้ยตื่นเต้วตื่นเต้ว เฮ้ย
ตอนนี้ผมกำลังหาของอยู่พ่อหาของดี
โอ้ย เอ้ย double kill เจ็บเจ็บเจ็บ ปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แล้วทำไมพ่อคน วิ่งเร็วมากเลยเนาะหาไม่เจอเลย
เออ เราต้องใช้แบบ ประสาทสัมผัส ที่ดีเลิศ
สายตาที่ดี
นาวาโดนยิงแล้ว
ตรงนี้ผม
ไปนะวะเดี๋ยววงบีบเอาข้างหลังยังมีคนอีก ไหนวะ ไม่เห็นเลย
AK จะกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดอยู่แล้ว
มันอยู่ไหนวะ เอาจะมาหมอบอะไรตรงนี้หรอวะโถ หมอบไม่รู้ไม่ลำเวลา ไหนเห็นแวบๆอยู่แถวนี้ นาวาสังหารไปแล้วเหรอ
อ่ะฮะ สั่งหารหมดเลย
<coughs> Double kill double kill
พ่อแต่เราควรวิ่งก่อนไหม
ไปเราไปได้แล้ว เดี๋ยววงบีบเดี๋ยววงบีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกหน้าผา
ผมเจอเห็ด
พ่อเจอแต่พ่อยังไม่ได้กินเลย กินไม่ลง
ยำยำยำ
เดี๋ยวมันจะอ้วก
หารถก่อนหารถขี่
ตอนนี้เราอยู่ดินแดนห่างไกล ไร้ผู้คน
พอเราอยู่ด้วยกัน
เก็บกระสุน ยิงเรียกคนก่อน
พออย่าไปเรียก
อยากเจอ
ปล่อยให้เขาฆ่ากันเอง
อยากเจอ อยากเจอ อ้าวแล้วนาวาจะไปยิงเรียกทำไม
ไม่ได้ยิงเรียก ยิงฆ่า
เหรอ ไปข้ามฟากข้ามฟาก
หาแป๊บนึง
เอาไม้เบสบอลไล่ตีหัวก็ได้วะ แม่นซิ่งเลย
<laughs> แม่นมาก
เฮ้ย เครื่องบินตกกระจายนึกว่าเสียงรถมา ปัดโธ่
เหยียดว่ายน้ำ
โอ้ เอาแล้ว ล่มมาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว airdrop airdrop หรือไอวอลไหม
Capturing the defense airdrop.
เฮ้ยเราได้แล้วบ้างเนี่ย
โอเคพ่อเดี๋ยวผมไปป้องกันให้
ตอนนี้
เมื่อกี้คิดจะรัด QI เหรอ เนี่ยขอดามหน่อยนะ ขอบคุณนะ <laughs>
เร็วๆมาเร็วๆมาป้องกันพ่อเร็วๆเร็วๆเร็วๆเฮ้ยเฮ้ย
พ่ อ
โอ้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 
Capturing the defense airdrop.
ทำตูเสียระบบหมด ตกกระจายมาอยู่ข้างๆกันเฮ้ย ให้ตายเถิด เฮ้ยมันมาอีกตัวแล้ว มันมาอีกตัวแล้ว เรียบร้อย
โอ้ยผมโดนลุมรัวๆเลยอ่ะ
ไหนว่าอยู่ไหน
หมายถึง
เอ้าอีก เอา เจอแล้วมันได้อะไรบ้างเนี่ย มันได้อะไรเลย เอาเว้ย เอาแล้วตอนนี้เหลือผู้เล่น30คน
โอ้โห ได้ของดีมา เพียบเลย
นาวาไป
Triple kill.
ไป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 
เอาแล้วครับตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ดินแดนอันไกลโพ้นและอ้างว้าง ตอนนี้ไร้ผู้คน เอาเดินใครเดินเท่ๆนั่นวะ เรียบร้อยเดินเท่เกินไป
เรียบร้อย ผมไม่ซ้ำศพนะ
อ๋อไม่ซ้ำเหรอ
ขี้เกียจซ้ำ
เหรอ
เปลืองกระสุน
จริงเหรออย่างนี้ต้องยิงตูดโอ้ยนาวาแย่ง
<laughs>
Quadra kill.
ปัดโทษนาวาเฮ้ยขี้กระเติก
เรียบร้อยผมทำกระสุน
แม่ง มีกระทะทองแดงด้วย
พ่อมาขึ้นรถเร็ว
จบชุบอ้าว เฮ้ยขึ้นไม่ได้เว้ย
<laughs> ก็นั่งดิ
ขึ้นไม่ได้เว้ย ไป
พร้อมซิ่งแล้วใช่ไหม
ขออัพยาหน่อยเฮ้ยอัพยาไม่ได้วะ
เดี๋ยว
ขึ้นรถอัพยาไม่ได้
ปั๊มยาได้
นี่ไงปั๊มไม่ได้
<laughs> มายึด airdrop
อ้าวปั๊มยาบ่ได้เกิดอีหยังขึ้น
Capture the defense airdrop.
ได้อะไรมาบ้าง ด่วนด่วน ที่จริงโดนใช้ได้นั่นแหละ ที่จริงผมเรียกให้รถออกมาได้นะ
เหรอ
บิ๊กฟุตอะเอาไหม
ไม่เอาอะ
บิ๊กฟุตดีนะ
เดี๋ยวพ่อไปเก็บถุงลมนิรภัยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนจะปล้นรถเราเหรอ
เอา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 โดนแล้วเรียบร้อยยังนะวะ
จะปล้นรถเราเหรอ จะปล้นรถเราต้องโดนตูด
เฮ้ยเฮ้ยนาวาข้างหลัง
ข้างหลังหรือข้างหน้า
ข้างหลังนาวา เป็นไงข้างหลังพ่ออีกอยู่ไหนวะ
ผมต้อง
หมดแล้ว
Capture the defense airdrop.
สวย
จะวิ่งไปไหน
พ่อแม่เดี๋ยวเอาบิ๊กฟุตไหม
ไม่ต้องเอา ตอนนี้เหลือผู้เล่น 25คนนะทุกคนแล้วตอนนี้เราจะสู้แบบผู้ชนะได้หรือไม่
เอารถไหนดี
มาไป เดินหน้าเต็มตัว
ยึด airdrop ก่อน ยึด airdrop ป้องกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้าพ่อ ถ้ามายึด airdrop 2 คนมันจะเร็วกว่านะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวิ่งเร็วเหรอขอใช้หน่อยวิ่งเร็วขอใช้หน่อย
เสร็จแล้ว
I want it, thanks.
พูดอะไรคอยบอกฟังบ่ฮู้
พ่
เรื่อง
อมานั่งรถเร็วตอนแรกจะเอาบิ๊กฟุตมาละ
ขับมาตามพ่อมา วงบีบวงบีบ
พอไปทางนู้นโอ้โหไปไกลแล้วด้วย
วงบีบวงบีบ
นี่ตามสัญชาตญาณพ่อใช่ไหม
สัญชาตญาณ เรียกคนหน่อย เฮ้ยใครยิงวะ เอาแล้วนะวะจัดการมัน
บนหัวเลยบนหัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยที่ 10 นาฬิกาไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็น วินาวาข้างหลัง
ถามก่อนพ่อข้างหลังข้างๆ
ไม่รู้อะ นึกว่านาวาหันหน้าหาพ่อพ่อก็บอกข้างหลังดิ
ผมก็หันหลังให้พ่อ
เฮ้ยปะโทอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเฮ้ยมาจ้าเอ๋ตูได้ยังไงวะ
ตอนที่มันยิงกันอยู่ผมขอไปเคลียร์ก่อน เคลียร์ศึกคนที่มันตีกันอยู่
อย่าห้าวอย่าห้าว
หมายถึงพ่อนะ
นาวานี่แหละ
ก็ผมอยากไปเคลียร์
เอา เอา
ศึกแย่งคิวกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เหลือผู้เล่น19คน วงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้ว ข้างหลังเว้ยข้างหลังไหนวะ
เฮ้ยมันวิ่งโคตรเร็วเลย โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะพ่อ
เออมันวิ่งเร็วมากเลย ไปไหนแล้ววะ มึงหลบเหรอมึงหลบเหรอ ตอนนี้ผู้เล่นเพียบเลย
โหตอนนี้ผมสับสนมาก
เรียบร้อยหนึ่งดอก ตอนนี้ผู้เล่นเยอะมากเหลือ10คน ใครโดนตอนนี้ใครโดนละใครโดนละ
ดูละ มันมาจากใครที่ยิงผม
เอาเลยเอาเลยตอนนี้ตื่นเต้วตื่นเต้วแล้ว
ตื่นแห้วตื่นแห้ว
เราไปยึดศูนย์กลางไว้ดีกว่านะวะ วงบีบมาเราไปอยู่ศูนย์กลางไว้ไป ซุ่มยิง
ใช่เราต้องมา มันจะยิง
Killing spree!
มันอยู่ไหน หมดละ แวะมาดูของ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เหลือผู้เล่น6คนนะ ดูซิว่าเราจะได้ที่1หรือไม่ <coughs> เฮ้ยเจอคนแล้ว ไปไหนแล้ว มาว่าข้างหลัง
ยัง แล้วผมจะไปนั่งรถทำไม
ไม่โดนเลยเว้ย เว้ย เล็งกล้องนี่ไม่แม่นเลยปะโถชีวิต
แล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปนั่งรถนะโห จะยิงให้ตายแต่เผลอไปนั่งรถ
ทุกคนเอาใจช่วยนะครับตอนนี้เหลือผู้เล่น4คนนะรวมเราก็คือ4คนนะแสดงว่าเหลือแค่2ตัว มันอยู่ไหนเอ่ย
สี่คน อ้ายมาสี่คน
มันอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนเอ่ย นะวะอยู่ใกล้กันเอาไว้ แสดงมันอยู่น่าจะอยู่ทางฝั่ง
Killing spree!
เรามาอยู่บนภูเขานี่เนาะเอ้า ชนะเฉยทุกคน เอาสุดยอดนะครับ โอ้โห แห่งที่จวดนาวามาฉลองชัยชนะหน่อย มา shake hand
อยู่ไหน
ยูนี่ข้างหลังนาวานี่อ้าวออกแล้วครับ
ไม่อยู่ไหน
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่นะ โอ้โห อันนี้นาวาหรือว่า UW เนี่ยใช่ไหม
ใช่
นาวาได้22คนเลยเหรอ พอได้แค่9คน เอ้ย
เขาแพ้ผมเป็นไงล่ะดาบขี้กระตึก
รอบหน้าเดี๋ยวเรามา ลุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เราก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ